สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงรถ GT คันหนึ่งก็คือ BM Series 3 นะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับก็คือการดีไซน์ข้างหน้านะครับกระจังจะคล้ายๆคางหมูนะครับแล้วก็มีโครเมียมเข้ามานะครับแล้วก็มีตา BM นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีเข้ามาให้ 4 จุดนะครับแล้วก็มีช่อง Air Flow ก็คือ Air Circle ตรงนี้สามารถลมผ่านออกไปถึงล้อหลังได้ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับผมเป็น Bi-Xenon ให้แล้วก็มีวงแหวนสีขาวเดี๋ยวผมขึ้น Insert ให้ดูนะครับ Daytime Running Light เป็นสีขาวให้ LED นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือจะได้ล้อลายนี้เลยเป็น 225 50 R18 Max 18 นิ้วเป็น Continental นะครับผม ยางต้องบอกก่อนผมเช็คสภาพให้เลย ยางอายุจะปีแก่ละปี 2015 ก็คือปีตั้งแต่ตอนที่เขาออกรถเลยเพราะรถคันนี้ต้องบอกก่อนรถคันนี้ปี 2016 นะครับผมก็คือยางยังเป็นยางชุดเดิมอยู่ยางรันแฟตนะครับแล้วก็ได้ข้างๆเขียนว่าสปอร์ตนะครับแล้วก็มีทีมตรงนี้มีลมผ่านออกจริงนะครับเป็นสีดำเงาให้นะครับเนื่องจากคันนี้รถลูกค้าเลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลนะครับวิ่งน้อยมากอันนี้คือแบบลูกค้ามือเดียวจากป้ายแดงเลยวิ่งน้อยมากสภาพจอดอยู่แต่ในคอนโดในที่ร่มก็เลยดูตามขอบยางดูอะไรพวกนี้ครับเนี่ยขอบยางเนี่ยยังสภาพดีอยู่เลยยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเค ต่อมาเข้าเรื่องของ Option นะครับกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจทรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ซองหนังมาของ BM เลยนะครับของแท้แล้วก็จะมีปลดล็อกรถเปิดรถเปิดฝาท้ายแล้วก็จะมี comfort นะครับก็คือล็อกรถ นะครับถ้าเราอยากให้มันกดค้างไว้มันก็พับกระจกเปิดรถก็คือเอามือสอดนะครับประตูสไตล์ GT นะครับ Gran Turismo ก็คือจะเป็นประตูแบบ frameless นะครับลายขอบนะครับดีไซน์สวยนะครับทำให้เข้ากับตัวเสาตรงกลางนะครับเสาตรงกลางเป็นสีดำเงาเป็น frameless ทั้ง4บานนะครับผม โอเคฝาถังน้ำมันก็ปกติไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเติมดีเซลนะครับเพราะคันนี้เครื่องดีเซลนะครับ ด้านท้ายนะครับมีจุดเด่นอีกนิดนึงก็คือสปอยเลอร์หลังนะครับเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูสปอยเลอร์หลังเขาจะยกขึ้นมาได้นะครับความเร็วถึง120เมื่อไหร่เขาก็ยกขึ้นมาหรือเราจะกดค้างไว้เลยก็ได้ที่ปุ่มด้านในมียกขึ้นมาให้แล้วก็มีบ่งบอกว่าเป็น 320D ดีเซลนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองหลังอยู่ตัวนี้ด้านใต้ตานะครับ ฝาท้าย เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแต่ Hand Free Access มีไหมเดี๋ยวผมลองให้ดู นะครับเพราะอันนี้ผมไม่แน่ใจ มี Hand Free Access ด้วยเห็นไหมฮะเตะเปิดเมื่อกี้ผมลองเล่นดู ระบบนี้มีให้แล้วก็ปุ่มปิดฝาท้ายอยู่ที่ตัวนี้ ห้องสัมภาระท้ายค่อนข้างใหญ่กว้างมากนะครับมีแผ่นปิดสัมภาระมาให้นะครับผมแล้วก็มีที่ยึดด้านล่างมาอีกแล้วก็ด้านใน รู้สึกตัวนี้จะไม่มียาง เพราะมันเป็นยาง run flat นะครับ ก็คือจะไม่มีอะไรแล้วก็มีโช้คเข้ามาให้ด้วย ซึ่งเป็นรายละเอียด detail ที่ ใส่ใจมากนะครับ รายละเอียดใส่ใจมาก แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการพับเบาะนะครับ คู่หลังพับได้นะครับผมขนของได้ แผ่นนี้เอาออกได้นะครับ แล้วก็ไปวางด้านใต้ ผมเคยรีวิวตัว GT ปี 2018 ให้ดูคันหนึ่งละ สีขาว นะครับ ลองไปดูคันนั้นได้ แล้วส่วนด้านท้ายนะครับ เตะเปิดได้เหมือนเอ้ยปิดได้เหมือนกันนะครับ ก็เตะปิด ก็ปิดให้ เห็นไหมฮะ ว้า ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็มีปลายท่อรมดำให้ดีไซน์สปอร์ต แล้วก็มี ลาย black piano ด้านหลังนะครับ ให้เป็นการดีไซน์สปอร์ต เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดมีให้นะครับ โอเค หมดละภายนอก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อ นี่ GT โอเค ต่อมานะครับ สภาพภายในถือว่าดูดีนะครับ ในระดับรถที่ไมล์แค่ 30,000 นะครับ จะมีตรงนี้เล็กๆน้อยๆที่เป็นรอยถลอกนิดนึงนะครับ เห็นไหม มี2ฝั่ง ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ มีรอยถลอกนิดนึง แต่ตัวนี้ไม่เป็นไร พวกนี้แก้งานกันได้อยู่แล้ว ถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวทำให้นะครับ ไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกออโต้ ไฟตัดหมอกหลังออโต้ ปุ่ม multifunction อยู่ฝั่งนี้ ตุ่ม speed limit อยู่ฝั่งนี้ มี paddle shift อยู่ด้านหลังนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ เบาะมี memory seat ให้2ตำแหน่งนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัวนะครับผม แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางผมพูดตรงกลางก่อน ตรงกลางนะครับ ก็คือจะมีลายสปอร์ตจะเป็นลาย black piano ตรงนี้ให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มี trim นะครับ เป็นสีเงินสากๆให้นะครับ สวยงาม แล้วก็จอตัวนี้ยังไม่ touch screen นะครับ จอตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ก็มี Navigator ให้ เห็นไหมฮะ มี Navigator มี Multimedia นะครับ แล้วก็มีเมนูนะครับ มี Radio มี Telephone มี Office มี Connected Drive แล้วก็ Vehicle Information ดูการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับ มีให้หมด แล้วก็มีอันนี้เป็นการเปิดวิทยุนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ touch screen ได้เป็นปุ่มลัด เห็นไหมฮะ มันจะมีขึ้นด้านบนเป็นปุ่มลัดว่าเราจะทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ Air แยกซ้าย two zone นะครับ ก็คือฝั่งนี้ 23 ฝั่งนี้ 23 ก็ได้เป็น two zone กันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของ ที่จุดบุหรี่แล้วก็มีช่อง วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า 8 สปีดนะครับ ปุ่ม iDrive อยู่ด้านนี้นะครับ มีให้เล่นนะฮะ เบรกมือยังไม่ใช่ไฟฟ้ายังเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ อิเล็กทรอนิกส์อยู่ นะครับ แล้วก็มีโหมดตัวนี้คือปิด Parking Sensor ด้านหน้านะครับ โหมด Eco Pro นะครับ ถ้าเรากดใช้ก็ขึ้นนะครับ แล้วก็มี Comfort เห็นไหมฮะ Comfort แล้วก็มี Sport นี่ก็ได้นี่ดูนี่ก็ได้เห็นป่ะมี Sport แล้วก็มี Sport Plus Sport Plus ก็คือจะปิดการใช้งาน อันนี้ Comfort นะครับ เดี๋ยวเราขออยู่ในโหมด Comfort ก่อนนะครับผม รถไม่มีอะไรมาก ภายในเป็นสีแดงนะครับ เบาะหนังนะครับ ผิวสัมผัสพอได้ ถามว่านุ่มไหมไม่ได้นุ่มนะครับ เพราะ BM เขาไม่ได้ดีไซน์ให้เบาะนุ่มขนาดนั้นนะครับ อันนี้มีช่องAUX อีก มี USB อีกนะครับ ค่อนข้างเยอะใส่ของได้เล็กน้อยๆไปมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูว่าเป็นไงบ้าง ยังนะ อันนี้ผมมาพูดถึง เรื่องการขับ ที่ถนนเดิมแล้วกันนะครับ ถนนอักษะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ แล้วก็เป็น Twin Power Turbo นะครับผม ได้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ โอ้ Civic อ๋อ สวยสวยชอบชอบ ไม่ตาม <laughs> แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ 8 สปีดนะครับผม อัตราแรงบิดดีมากนะครับ แต่ผมจำแรงบิดไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่แรงม้าเนี่ยผมจำได้ว่า 190 แรงม้าแน่นอน 100% นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ผมใช้โหมด Comfort อยู่นะครับ รถค่อนข้าง firm พวงมาลัยกำลังดี น้ำหนักกำลังดี ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายก็โอเคอยู่นะครับ รถ firm มาก พวงมาลัยไม่เบาเกินไป แล้วก็ไม่หนักเกินไป การสั่นสะเทือนของตัวรถมีเข้ามาให้ได้ยินนะครับ ตอนนี้ความเร็วถึง 120 ละ เสียงลม น้อยมาก เสียงลมมีนิดเดียว น้อยมากนะครับ แต่ช่วงล่างนี้สะเทือนขึ้นมาให้รับรู้ถึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนยางไปแล้วอาจจะดีกว่านี้แหละ เพราะว่าอันนี้เป็นยางแฟตตัวเก่าอยู่นะครับ เนี่ยโอ้โหขับแบบเพลินๆ แม่งปาไป 140 เลย <laughs> เมื่อกี้ขับเพลินๆนะครับ โอเค 200โทษครับ 140 แล้ว รอบเครื่องอยู่แค่ 2,000 รอบเอง คันนี้เนี่ยก็ได้เรื่องของประหยัดน้ำมันด้วย เพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ก็ได้กำลังที่ประหยัดน้ำมัน นะครับ โอเค โดยรวมถือว่าดีเลย เสียงลมเริ่มเข้ามาให้ได้ยินละ 140 มีเข้ามาให้ได้ยินละขอบๆตรงกระจก แต่รถเกาะถนนมากเลย ยังรู้สึกว่ารถแบบ นิ่งมากนะฮะ เดี๋ยวถึงต้องพอเตาละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ความเร็ว 130 นะครับ โอ้โห <laughs> ใช้ได้เลย 130 นะ เพราะมันขับเร็วไง ปกติผมแค่ตรงนี้แค่ 120 ไง ไม่ใช่ 130 นะครับ ก็รู้เลยว่ารถแบบฟุบลงมาเกาะถนนสุดยอด การเบรกดีนะครับ เบรกตื้นทำให้รู้สึกว่าเบรกง่ายนะครับผม แล้วก็อยู่แน่นอนนะครับ เบรกดี เบรกตื้นอยู่ โอเค เลี้ยวให้ดู โอ้ย เลี้ยวแรงหน่อย โอเค งั้นอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นโหมดสปอร์ตให้นะครับ อันนี้เป็นสปอร์ตเฉยๆนะ ผมขอไม่ปรับเป็น Sport Plus นะ เพราะว่าถ้าเกิด Sport Plus มันจะปิด traction control เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสท้ายปัดจะมีค่อนข้างเยอะ เราไม่เสี่ยงขนาดนั้น นะครับ เดี๋ยวอาจจะลองเร่งอัตราเร่งแบบ0ถึง100ให้ดูว่าเครื่องดีเซลเนี่ยมันอืดไหม เพราะบางคนบอกว่าเอ้ยดีเซลเสียงเครื่องดังอะไรยังแต่ห้องโดยสารเงียบมากอืดอะไรอย่างเงี้ย ไม่อืดแน่นอนนะครับ ลองดู โอ้โห หลังติดเบาะ ใช้แค่ 3,000 รอบ 4,000 รอบเองอะ โอ้โห ดีอะขับสนุกอะคันนี้120แล้วอะเร็วมากเลย ขอผ่อนคันเร่งลงแล้วครับ โอ้โห ขับมันนะขับมัน เหมาะกับวัยรุ่นมากๆเลยเนี่ย แล้วข้อดีของเขาเนี่ย GT เนี่ยคือ Gran Turismo เนี่ยคือ เวลาเราไปปิกนิกเนอะเปิดฝาท้ายอะไรอย่างงี้แล้วก็นั่งท้ายได้แบบชิลๆได้เลย เหมาะกับวัยรุ่นมากรถนะครับ ส่วนตัวผมว่าเหมาะกับวัยรุ่นชอบชอบอยู่ ก็คันนี้ไมล์แค่ 39,407 กิโลณตอนนี้นะครับผมไมล์น้อยมาก รถมือเดียวจากป้ายแดงผมเป็นคนไปซื้อเองแหละ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อลองมาดูก่อนได้นะครับ แล้วโทรมาสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหม เพราะว่าไมล์น้อยๆ อย่างนี้สภาพแบบนี้รถปี 2016 ขนาดนี้ขาย 1,390,000 บาทแบบนี้ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ อันนี้คือแบบมือเดียวเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ไปละ บ๊ายบาย น้องเดนเพเนชิป นี่ส่วนใหญ่เวลาเขารีวิวหลังติดเบาะเขาจะทำอย่างนี้กันนะครับ รถแรงรถแรง ไม่ใช่ครับ อันนี้ acting <laughs> มาแล้ว